นี่นกกระทาแน่นอน มันนกคุ้มกับนกกระทานี่แหละแต่ว่าเบิ่งบอลใหญ่ๆแน่นี่นะสิแม่น ห้อยนกกระทานะมาเกือกฝุ่นมายังฝุ่นมาเล่นฝุ่น โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว พันดีขนาดนี้เพิ่น ไปเลี้ยงสิเป็นอยู่บ่เลี้ยงสิได้บ่ นักคึกๆเลยโตนี่ ปักจะกอ ปักจะกอ คือกันเลยนะหลาย จะบ่อยากคือ ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC อยู่ลาวอยู่ไทยและอยู่ต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้บ่าว Athit พามาทงไห้ทงหน้า พามาหาต่อนกกระทา จักเป็นจะได้แหละมื้อนี้บรรยากาศเงียบๆนะ แต่ว่าขี่รถมาอยู่พูนอยู่เถียงนะ ได้ยินเสียงขัน ในแถวนี้แหละ ในพายในเทิงพายเป็นป่า รถพ่อขี่รถมาจอดอยู่นี่แหละ มิด เข้าไก่โพดบ่ มื้อนี้ก็เอานกแท้มานี่ จะเพชรเมืองชนคือเก่า นี่นะเอาสิขามน้องนี่ไป จะไปดักในแถวนะ แถวป่านะ นกกระโดกก็มีหลายอยู่เลยแถวนี้ ทงไงทงหน้าบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย แหงกันเตินนั่นนี่แหละ อันนั้นไปเที่ยงหน้าไก่คันอยู่ ห้อยนกกระทานี่นกกระทามาแม่มาเกือง ฝุ่น แต่เฮิงแล้วแต่ก่อนฝนตก โอ้ดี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  ห้อยมีใหม่ นี่นกกระทาแน่นอน มันนกคุ้มกับนกกระทานี่แหละแต่ว่าเบิ่งบอลใหญ่ๆแน่นี่นะสิแม่น ห้อยนกกระทานะมาเกือกฝุ่นมายังฝุ่นมาเล่นฝุ่น แถวหมกไฟใหม่ อยู่แถวนี้แหละนกกระทาอยู่บ่ไกลเนาะ เดี๋ยวเราจะต่อแถวนี้เลยไกลๆติดกับน้องนี่ นกปลาเขาสิว่างบ่นะ แต่บ่ทันละว่างยังเป็นทางการดอกว่างปลาไว้ก่อน สิ่งเขาก็สิหายากเลาะหาปักแถว ป่าหก โอ้ยจะเป็นคักเนาะ ปักสิ่งแล้วล่มก็มาเลย จักว่ามันสิตกเบิดบ่จักสิ่งที่เราปักเราหางไว้ โอ้ย ไปแล้วเลย ปักสิ่งอยู่8หลัง เอานกต่อขึ้นไว้นี่ก่อนนี่ ตอนนี้ไปกับบ่ไกลดอกประมาณ10เมตร15เมตร นะรอบเลยปักรอบเบิดเลย บางหลังไกลเนี่ยก็สิประมาณสัก20ปลายเมตรแล้วแต่ สถานที่เขาใส่ได้เนาะ เด้นกต่อเฮาปลาไว้นี่ ปกไว้จักหน่อย ปลาบ่สูงปานใด เฮาก็เบิ่งอยู่บ่ห่างปานใดเนาะ ธรรมดาจะปลาไว้สูงๆพี่แหละ แต่ว่าปลาสูงเนี่ยมันบ่มานเคยปลาเลย ลองเปลี่ยนรูปแบบใหม่ปลานกไว้ต่ำๆลองเบิ่งบางทีมันมาน ไปจอบเบิ่งบัดนี้ โอ้เฮาสิลงไปลังคันพายพู้อยู่ลุ่มพู้ ฟังเสียงเอา แล้วก็จอบเบิ่งห่างๆเอา นกป่าก็มิดแล้วได้ มิดเบิดเลยสวยๆมาแล้วก็บ่คันนกป่าก็ได้ มันลักเบิดเลย ยันเขาเจ้าเอา MP3 มาวน เอาลำโพงมาต่อลำโพง นี่นกต่อเขาเริ่มคันแล้วได้ ปักเลย คันแล้วคันแล้ว คักแล้วจัดเลยจัดเลยลูกพ่อ นี่ เอาเลยเนาะในระหว่างนกต่อเฮาคัน เฮาก็สิไปหาเลาะก่อนหาเลาะเบิ่ง มะม่วงป่าสุก บางทีมีบางมีหยังเขากินนะ มื้อหน้าก็พอสิได้มาใส่กับพอสิได้มายิงนะ โอ้อยู่หัวไร่ปลายนาอยู่ดอนนะ เห็นมะม่วงอยู่ได้แต่บ่รู้ว่าสิมีแนวเขากินหรือบ่ ไปเบิ่ง เด้ต้นมะม่วง ที่ว่าเอาทิได้เว้า แต่คือแปลนแท้แหละ มันอยู่นอกเดินเด้ก็มัน เป็นสีเป็นแปลน <laughs> บางสีเขาอยู่บ่ แต่ที่แน่ๆหมากตัวมันหล่นส่วนใหญ่มันจะเบิด ถ้าหล่นเมื่อคืนนี่มันจะยัง เนาะ นี่ น้ำลายแตกเลยอยากเด้แต่ ยังพิษแขวบ่ที่เจ็บแขว มันหล่นแต่เฮิงนะมันจะเบิดเพราะว่างูเอาเขามากินเรื่อยๆ ทั้งงัวทั้งควาย ถ้ามันหักกะหล่นนี่บ่เบิดนี่คือแนวนี้ แต่บ่เห็นสะเก็ดนั่นนะ แบบว่าห้อย บางห้อยยังกิน ธรรมดามันจะยายแถวนี้ แต่นี่บ่มีเลย เบิกชิมมาก่อนรสชาติเป็นแนวใด หวานอยู่บ่ เผ็ดเขียวจังเนาะ ได้เรื่องอยู่ อุ้ย ตกใหม่ละ มองป่าหางยันมันคัดคอเท่านั้นแหละ แสบอยู่ได้ มองสุก สรุปเลยว่า บางบ่กินเนาะแถวนี้เนาะ บ่มีบางมีหยังเลย แล้วจ่อย โอ้นกต่อเขาอยู่ขั้นพายสูงๆใหญ่ๆ พากันไปอีก ได้ยินแต่เสียงนกต่อนกป่ายังบ่ได้ยิน โอ้นกป่าก็ได้ยินได้ทุกคน นกป่าอยู่พังผู้ไปอีกเสียงจนอยากเบิดผู้ นกป่าอยู่ภาคไปอีก โอ้ยนกป่าอีหลีทุกคน นกป่าอีหลีนกป่าอีหลี นกป่าจับอยู่พี่ นกต่อเขาอยู่พี่ นะ และอีกโตอยู่พูอีกโตอยู่พู เสียงนกป่าตัวนี้ นกต่ออยู่ ขันอยู่บักละ นี่ นกต่อตัวนี้ โอ้นั่นนกป่า นี่ บนเฮาลบเฮาหลีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไกลจากนก ต่อเฮาประมาณ 60-70 เมตรแหละ ประมาณนั้น หวังว่านกป่าคือสิบ่เห็นเฮาดอก โอ้อยู่พุ่นก็มีทางหลังพู้น มองเฮาไปเบิ่งกบม่วงพู้น พู้น อยู่ทางโน่นป่าช้าพู้น ปัญหาอย่างเดียวเด้อบัดนี้ นกมันสิเข้ามาหรือบ่เท่านั้นแหละนกป่านี่ เข้าให้ละแม่จักบาทมานให้ละแม่จักเถื่อเนาะ สิแหกมานของปีเลยนะ ฟังจากเสียงขันนี่นกป่านี่ก็บ่ธรรมดาในมวยมัน บ่เข้ามาจักเทื่อ ขันพร้อมกันบ่เข้ามาจักเทื่อบ่ยับเข้ามาจักเทื่อ ขันแต่อยู่หม้องเก่านะ ฮะ แปลกแต่ทุกคนในบัดนี้ มิดเลย นกป่ามิดก่อน นกต่อเขายังคันนกป่ามิดเลย นกป่าอยู่พุ่นมิดเลย จักว่ามันกำลังมาบ่หรือว่า มันกำลังหนี บ่ฮู้ แต่ที่แน่ๆมันกำลังไปแน่นอนแต่บ่ฮู้ว่า มันไปไสมันมาพี้บ่หรือมันสิไปหุ่น นะ ต้องท่าลุ้นนำกันอีกจักหน่อย แต่นกต่อคันเลย มิดแล้วบัดนี้ นกป่าก็บ่คัน นกต่อก็มิด เอ้าเป็นจั่งใด ไปจอบเบิ่งก่อนทุกคนเลยอันนี้เราก็ต่อมาเกือบชั่วโมงแหละ จักว่าหนีเบิดแล้วบ่หรือว่าจั่งใด ลมก็พอลมนี่ จักว่าลมพัดสิ่งตกเบิดแล้วบ่จัก ไปลุ้นนำกันว่าเป็นจั่งใดหมานบ่หรือบ่หมานเนาะ สิหมานหรือสิแห้ว <laughs> สิเริ่มจากหลังนี้ก่อนนะ เราใส่อยู่เทิงพี่หลังหนึ่ง ตกแล้วแหละเบิ่งทงลมพัดแรงปานนี้ โอ้สิ่งยังบ่ตกเฉย ไม่นอนอีหลีนี่ ยังอยู่คือเก่า หลังต่อไปเลย เลาะยามทางภายนี่ก่อน คือเก่าเนาะ สิ่งบ่ตก คักแล้วคักแล้วนี่ เฮ้ยนกกระทาเขาไปใส่ ว่าเนาะ หมกเชยอยู่ โอ้หมกจุคูอยู่ นี่ นกต่อเขา หมกให้จุคูอยู่เพิ่นก็ เมื่อยคันบ่ฮะ จะเมื่อยแล้วบ่คันก็คือบ่คันต่อฮะ โอ้ ไปเลาะเบิ่งสิ่ง เฮ้ย นกป่าคือว่ามิดเฉย เขามาบ่หรือว่าออกไป มิดอีกตัวนี้ ไก่สิตกแล้วสิ่ง ลังนี่ก็มิดนะ บ่ถือบ่ตกยังคือเก่าสภาพเดิม ลังนี่ก็ยังมิดสภาพยังดีอยู่ เบิ่งลังนี่ใกล้กว่าหมู่ โอ้ชิงมาถิ่มอยู่พี่เฉพาะหาอยู่ โอ้ เฮ้ยลังนี่พี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อ ตัวแรกของปีเลยนี่ โอ้ ปี 2024 จัดไป1แต้ม ออกงานที่2ตัวแรกเลย โอ้ตัวถือเสืออยู่นี่ หักแล้วหักแล้วเบิ่งกันเด้อ นี่ ทางมา เข้ากวดออกโอ้มันมาทางดง ทางป่ามันลงมาพี่ นี่ ตัวนี้หัน มันจะ อยู่พุ่นมันจะเป็นน้อง สาแต่มันไปบนทะเลหอดนะ คักแล้วคักแล้ว โอ้ ตัวเดียวนี่บ่มันขันจาก2ตัวเนาะ เมื่อกี้ก็ย้ำ <laughs> ขัน2ตัวนะตัวหนึ่งอยู่ไกลตัวหนึ่งอยู่ไกล โอ้บ่ถือกลังนะ ปลอดภัยหายห่วง โอ้ย หูนกต่อเขาอยู่หูใกล้เติบเลย ประมาณ20ปลาย กว่าเมตรพอแล้วเขากลางไว้20ปลายกว่า ถือว่าโอเคแล้วมันแหละ นี่ เบิ่ง แฟนเบิ่งเลยตัวเห็ดโอ้ โอ้ เอาสัก ตัวมุ่นเห็ดมึงกึ่งเลยมอนี่ อ๋องามลีนกนี่ เดือยกำลังดีเดือยกำลังดี นี่ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ตัว เนี่ยมึงคือหูหูได้ปล่อยแล้วก้อย ตัวมันมึงกึ่งเลยเบิ่งเด้อ พันดีขนาดนี้เพิ่น ไปเลี้ยงสิเป็นอยู่บ่เลี้ยงสิได้บ่ นักคึกๆเลยโตนี่ สะพาย โอ้กา โอ้ กากับแล้วสู่กันเอาลงไป สบาย หัว งามอยู่ได้อยู่หัวนี่ ได้อยู่ เอิกเบิ่ง เอิกเอา โอ้งามอยู่เนาะมองหูนี่งามเด้นี่ มองฟังนี่ <laughs> คักเด้ เอา มุ่นมึงกึ่งเลยพี่น้องเอ้ยจัดเต็มมุ่นมึงกึ่งเลยพุ่น พี่ขนาดเลยเฮ็ดอุลุนอยู่ สีบ่เข้มปานใดนะสีอยากจืดๆ เมื่อก่อนเท่าใดมีแต่สีเข้มๆมันนี่สีจืดๆเด้อ โตจะคล้ายๆนกแม่นะก็แต่บ่แม่นนกแม่เป็นนกผู้ เดือยนี่ก็ มึงข้างๆ คือจังมันงอลงเลยก็งอขึ้นเนาะเดือยเนาะโอเค สำหรับ อาจารย์นกต่อ เบิ่งเอาเด้อเขาเลี้ยงได้อยู่บ่นี่ นี่ อาจารย์นกต่อ อาจารย์นกกระทา <laughs> โอ้ยคักแล้วคักแล้วมาแล้วมาแล้ว บ่ให้ FC ผิดหวังอีหลีเนาะที่ติดตามรับชมมา คิดอยู่ว่า มันบ่หนีมันก็เข้ามาหาเฮาสองอย่างมันบ่หนีมันก็ต้องเข้ามาหานกต่อเฮาอยู่แล้วถ้ามันมิดนะ สองอย่างนี่แหละวะมันบ่อยู่หม้องเก่าดอกนกอันนี้ฮะถ้ามันมิดฮะ อีกอย่างฮะมันหนีนะมันมีโอกาส หูได้เฮามีโอกาสหูแนวใดเพราะว่ามันหนีแล้วมันคันหนีเลยดิ อันนี้หันถ้ามันมาแล้วมันถึกชิ่งแล้วมันคันบ่ได้นะบัดนี้มิดนะ <laughs> นกกระทาทุ่งนกกระทาทุ่ง หมาน เชียวเมื่อ ค้างไว้ก่อน ให้ FC มาคอมเมนต์ว่า เขาเลี้ยงได้อยู่บ่นก ลักษณะแบบนี้ เอิกนี่หัวนี่ลายแบบนี้ทั้งข้างนี่แบบนี้โอ้ยก้นเดี๋ยวบ่ได้เบิ่งเดือยแบบนี้ ก้นนี้ สำหรับอาจารย์นกเพิ่นสิฮู้ดีเนาะ เบิ่งก้น แต่ว่าบ่อยากเห็นปานใดเด้อ บ่อยากจับแห้งอย่ามันดีดแห้ง อย่าค้นผุ ได้แล้วเนาะได้ที่เนาะสามีเนาะเบิ่งบ่หลายก็ได้ อันนี้ ผลงานของเจ้าได้เท่า นี่ นะพี่ ไอ้เจ้าเพชร ปักจะก่อ ปักจะก่อ คือกันเลยนะหลาย จะบ่อยากคือบ่ได้ นกเฮามันจะน้อยกว่านกอันนี้ นกป่าก็จะ ใหญ่กว่า บัดนี้ก็สิไปหาเก็บสิ่งเก็บ อันนั้นไว้ก่อน เก็บเมียนไว้สิ่งก็ลงอยู่สามหลังจบเจือที่ลงหมองใส่ <laughs> ลงในหมองใส่นะโอ้จบเจืออย่างมาเห็นโอ้ยเป็นประสาทแห้งพี่น้องเอ้ย มาแล้วมื้อนี้เอา โอเค ไปกลับ